ป้าเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาอันนี้นะแม่นสะพานลอยเด้อพี่น้องเอ้ยสะพานลอยเด้อเบิ่งมีละคอกหลังคาเรียบร้อยแล้วก็มีกล้องวงจรปิดเนาะเป็นที่เรียบร้อยเนาะเขาเฮ็ดเนาะโอ้สุดยอดเลยเนาะพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนมื้อนี้มาพบพ้อกับสองสาวลาวอุดมไชอีกคือเก่าเนาะทุกคนมื้อนี้สาวไลก็สิพาเที่ยวอีกแล้วพี่น้องตอนนี้สาวไลก็อยู่แถวเอ่อเซ็นทรัลเวิลด์เนาะพี่น้องเซ็นทรัลเวิลด์เนาะวันอาทิตย์คนกะสิหลายประมาณนี้เนาะพาไปเบิ่งความสวยงามของประเทศไทยเนาะพี่น้องเอ้ยความเจริญของกรุงเทพมหานครเนาะอันนี้ก็โอ้โหขนาดถนนอันนี้เนี่ยก็สิเป็นถนนอ่าออกจากรถพวกนี้ก็สิแม่นรถออกจากสยามพารากอนเนาะพี่น้องนี่รถติดเลยออกฝั่งพุ่นก็สิเป็นสยามพารากอนเนาะทางลัดเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นเซ็นทรัลเวิลด์เนาะซึ่งเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวและแถวนี้นะเดี๋ยวเราไปเบิ่งเนาะเบิ่งนำกันส้มนำกันและพี่น้องความเจริญความสวยงามเนาะอันนี้คือภาพจริงเด้อทุกคนบ่ได้ตัดต่อใดๆเนาะทุกคนเสียงจริงเลยแหละนี่นะอ้าเห็นบ่เห็นบ่สีแดงๆนี่ก็สิเป็นอ่าบิ๊กซีเนาะทุกคนข้างหน้าเนี่ยสีแดงๆเป็นบิ๊กซีบิ๊กซีที่นักท่องเที่ยวเขามักมาซื้อของข้าวก็คือหมองนี่แหละพี่น้องเข้าข้างในป๊าบคนเต็มเลยแหละถ้าว่ามามาวันอาทิตย์นะสิ่งที่สาวไลเคยมาวันอาทิตย์นะคนสิเต็มเลยข้างในบิ๊กซีถ้าใครบ่เชื่อก็มาลองเบิ่งเนาะว่าสาวไลเว้าตัวเว้าอันนั้นน่ะก็มาเบิ่งเอาตัวจริงเนาะพี่น้องอืมขนาดเบิ่งข้างนอกก็ยังคึกคักปานนี้แหละข้างในนะโอ้โหเขามาซื้อของนะเต็มเลยพี่น้องอ่ะใช้เบิ่งรถข้างล่างอีกเด้ออ้าดพี่น้องเนาะเต็มเลยมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็สิพาทุกคนมาเที่ยวมาส้มมาเที่ยวมาส้มนำกันนั่นล่ะเนาะวันว่างเนาะแล้วก็มาพาทุกคนเที่ยวเนาะทุกคน อ่า จุดนี้ก็คือจุดเด่นเลยแหละเห็นบ่ ก็คือจุดเด่น เขามาถ่ายรูปเนาะเพราะว่ามันเป็นอ่าเอ่อ ข้างบนถนนเลยนะทุกคน มันสิเห็นถ่ายแล้วมันสิเห็นรูปรถรูปอีหยังเห็นเบิดครบเนาะทุกคน มองกลางเด้อสิให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อ่า เห็นบ่
แล้วเบิ่งคนสไลด์เห็นบ่สไลด์ เห็นบ่
โดยโดย
อยู่เห็นบ่มีบันไดลงบันไดเลื่อนทางขึ้นเขาก็ได้เห็นบ่
โอ้
ขนาดทางขึ้นสะพานลอยได้นี่เด้เห็นบ่สไลด์
สะดวกสบายเนาะ
แม่นมีบันไดเลื่อนบ่ต้องย่างขึ้นนะเมื่อยนะ
โอ้มี
เห็นบ่พุ่น
มีบันไดเลื่อนเรียบร้อยเนาะ
แม่นเห็นบ่พุ่น คักส่ำใดเจ้าว่าประเทศไทย เบิ่งเอานี่ เนาะสไลด์
โอ้คักคักคักพี่น้องเอ้ย เห็นบ่สะพานอันนี้ก็สิยาวไปเลยล่ะยาวพุ่นไปฮอดไปฮอดอ่าเอ่อ รถไฟฟ้าเนาะพี่น้อง เส้นทางรถไฟฟ้า บี ที เอส เนาะ เดินไปฮอดพุ่นเลยล่ะ เราก็เชื่อมต่อไปสยามพารากอนโอ้โหสะดวกสบายเนาะ แต่ว่าไผที่ว่าขยันเดินโอ้โห บ่ต้องเสียค่ารถเนาะเดินแล้วก็ถ่ายรูปไปนำแล้วก็ ชมวิวไปนำเนาะสะดวกสบายเนาะ อือ เขาสิถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูป นั่นบ่ ป๊าดโถ ขนาดในห้างได้เป็นเอ่อ ยังมีโทรทัศน์ติดนะ ผนังห้างเขานะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย บ่เคยรู้บ่เคยเห็นมาก่อนเนาะ ว่าเขาสิเฮ็ดได้ปานนี้อะนะ มาได้เห็นตัวจริงเนาะโหจน เว้าหยังบ่ออกเลยพี่น้องเพราะว่ามันเกิน เกินเหตุหั้นนะเขาเห็นเนาะบ่คิดว่าเขาสิเฮ็ดได้ปานนี้เนาะแต่ว่า แหมขนาดผนังแด้นะผนัง คันสิไว้บ้านเฮาก็เป็นผนังบ้านนะนะแต่ว่าเขาเอาแบบคือแบบซีดีหรือว่าโทรทัศน์เนาะอยู่ไทยเขาสิเอิ้นโทรทัศน์มาติดเห็นบ่ ทีวีอะนะ เห็นบ่ยิบยับยิบยับเนาะ เปลี่ยนสีได้ทุกวินาทีอะนะทุกคน โอ้ เบิ่งข้างบนเนาะ จุดที่สาวไลยืนเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยคนหลายส่ำใดเนาะ เบิ่งเอาพี่น้อง หลายขนาดเด้ เบิ่งข้างล่างเขาลงมา แต่ว่าที่เห็นนี่บ่แม่นคนไทยเด้ทุกคนเอ้ย คนต่างชาติเด้นักต่างนักท่องเที่ยวเด้ ชาวต่างชาติเด้บ่แม่นเด้คนไทยนะ เห็นบ่เขามาเที่ยวอะ โอ้โห บางคนก็สิคิดว่าหลายขนาดนั้นบ่แม่น เต็มแต่คนไทยนะโอ้บ่แม่นเด้ทุกคนเลย เต็มแต่นักท่องเที่ยวเด้อนี่นะ เต็มจุกๆเลยสะพานน่ะ สุดๆพุ่นเลย ฝั่งนี้ก็คือกันเนาะ เต็มคือกันฝั่งนี้นะสะพานยาวสุดพุ่นเลย เชื่อมต่อเอ่อห้างแพลทินัมนะพี่น้อง ยาวขนาดเด้สาวไลยอมรับว่า ตั้งแต่มากรุงเทพบ่เคยเห็นสะพานยาวปานนี้เนาะ ก็มีจุดนี้แหละที่สาวไลเคยเห็นเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจุดอื่น
Where? Where? Where?
อ๋อ <laughs> โอเค โอเค Thank you. ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ <laughs> อันนี้เนาะทุกคนก็สิมีอ่าชาวต่างชาติเขาขอมาถ่ายรูปเอ่อ ไม้กันสั่นสาวไลเนาะทุกคนเขาถ่ายรูปคือสิไปหาซื้อนั่นล่ะ โอ้แบบ เขามาขอถ่ายเอาสาวไลบ่รู้จักอ่าภาษาเขาเนาะทุกคนเอ่อที่แท้เขามาขอถ่ายรูปนั่นเองขอถ่ายรูปไม้กันสั่นเนาะ เขาใส่ว่าคือสิเป็นนักยูทูบเบอร์แล้วเขาเห็นแบบนี้เขาอยากได้แล้วเนาะ หรือว่านักท่องเที่ยวนะทุกคน <laughs> เอาทุกคนจะในคลิปนี้สาวไลก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้สาวไลนะเด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวไลเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนกราบสบายดี